สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนป .สาม ทุกคนนะคะ คุณครูเอนะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้นักเรียนได้ทำตามกันค่ะ เริ่มตั้งแต่หน้าปกเลยนะคะ ให้นักเรียนวงให้ตรงว่านักเรียนเป็นเด็กหญิงหรือเป็นเด็กชายนะคะ แล้วก็เขียนชื่อว่าบัญชีรายรับรายจ่ายเล่มนี้เป็นของใครนะคะ เลขที่อะไร แล้วก็อยู่ห้องป .สาม ทับอะไร ตามภาพเลยค่ะลูก เปิดต่อจากปกนะคะ ก็จะเป็นคำนำ ก็ทำนองเดียวกับหนังสือโดยทั่วไปนะคะ คำนำก็จะบอกว่าเอกสารชิ้นนี้จัดทำขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วก็จะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เกิดเอกสารชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ นักเรียนยังไม่ต้องเขียนในช่องว่างที่คุณครูเว้นเอาไว้นะคะ แค่อ่านเฉยๆก่อนว่าเรามีวัตถุประสงค์หรือจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะ ให้อ่านเลยค่ะนักเรียนจ๋าอ่านเสร็จหรือยังจ๊ะ ข้อความในคำนำนี้คุณครูคิดจากประสบการณ์ของคุณครู และจากการอ่านเรื่องการออมของในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านผู้ปกครองกับนักเรียนเห็นด้วยกับคุณครูหรือไม่นั้น คุณครูขอนำทำก่อนสักสองสัปดาห์นะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆค่ะ ขั้นที่หนึ่งนักเรียนกับผู้ปกครองต้องตกลงกันก่อนว่าจะให้นักเรียนใช้จ่ายซื้อขนมและของเล่นวันละกี่บาท อย่างของลูกคุณครูต้นเหมย ตกลงกันว่าวันละสี่สิบบาท และหากวันไหนต้องใช้มากกว่านั้น ต้องสะสมหรือหักของวันต่อไปเมื่อตกลงได้แล้วขั้นที่สองก็ลงมือเขียนได้เลยค่ะ บรรทัดแรกมีคำว่ายอดยกมา หน้าแรกไม่ต้องมีคำนี้ให้ขีดออกค่ะ วันเดือนปีให้ใช้ของวันนี้นะคะ แล้วก็ในช่องรายการก็ใส่ที่มาของเงินที่นักเรียนได้มา อย่างเช่นแม่ให้หรือพ่อให้นะคะ ต่อไปก็คิดว่ารายการที่เราเขียนเป็นรายรับหรือรายจ่าย ถ้าเป็นรายรับก็เขียนในช่องรายรับ แล้วก็ขีดในช่องรายจ่าย แล้วก็ไปเขียนในช่องคงเหลือนะคะ บรรทัดแรกก็คงเหลือก็จะเท่ากับรายรับนะคะ บรรทัดต่อไปนักเรียนก็เขียนรายรับรายจ่ายตามที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละวันนะคะ เช่น นอกจากผู้ปกครองให้แล้วมีคนอื่นให้อีกนักเรียนก็บันทึกไปได้เลยนะคะ ส่วนรายจ่ายบางรายการอาจจะมีการทำซ้ำๆกันหลายครั้ง นักเรียนก็อาจจะรวมกันทุกครั้งในแต่ละวันแล้วก็เขียนครั้งเดียวก็ได้ค่ะ บรรทัดที่เป็นรายจ่าย ช่องรายรับจะขีด แล้วก็เขียนตัวเลขในช่องรายจ่าย ส่วนช่องคงเหลือให้เอาตัวเลขในช่องรายจ่ายไปหักลบจากตัวเลขในช่องคงเหลือด้านบนค่ะ นี่เป็นภาพตัวอย่างการทำบันทึกรายรับรายจ่ายของต้นเหมยนะคะ และวันต่อๆไปคุณครูก็จะถ่ายภาพมาให้ดูเป็นตัวอย่างเรื่อยๆนะคะ เริ่มออมกันเลยค่ะเด็กๆ